โอเคได้ค่ะ
先ほどどうでしたか？緊張しましたかでしょうか？
いや、楽しく、先ほども2人が教えてくれたので、はい。
เมื่อกี้ก็เลยถามว่าตื่นเต้นไหมนะครับที่มาลองรำไทยดูนะครับคุณคาเมะก็ตอบว่าสนุกนะครับสนุกทั้งสองคนสอนนะครับดีมากๆเลย เป็นไงบ้างครับน้องช่วยทั้งเก่งแล้วน้องน้ำปิงช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ดีใจมากเลยครับที่เจอพี่เขาครับ เพราะว่าพี่เขาแบบดังมากใช่
อื ม
แล้วก็ที่สำคัญคือได้ข่าวว่าพี่เขาแบบใกล้วันเกิดแล้ว
อ่า
แล้วแบบอยู่ที่ไทยด้วย
もう本当にお会いできてとっても嬉しいです。もう近いうちにもう来週、まあ、再来週はお誕生日っていうことでもお話も聞きました。もう本当におめでとうございます。
เอาตอนแรกเลยก็ พอเรารู้ว่าแบบพี่คาเมะคือแบบว่าหนึ่งในแบบ
ครับ
คนที่แบบ popular ในญี่ปุ่นเนี้ยเราก็ค่อนข้างแบบเกรงกีเดสกะมากๆ
อ่า อืม
元気ですか
You know เกรงกีเดสกะ
亀さんがとても
Yeah.
超有名という話を聞いていて、ちょっとまあ先ほどまあ元気ってまあと言ってますけれども、でも実はですね、緊張っていう意味なんですよ、タイ語で。
うん。
ใช
緊張しましたっていう
่
あ、なるほど。
ナンピンさんが言いました。
น้ำปิงรู้ไหมคะว่าเกงกิเดสกาเมื่อกี้ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอะไร สบายมาก
日本語では元気ですかというは元気ですかという、まあสบายดีไหม
แปลว่าสบายดีไหมเออ
สบายดี
ですね。
เออ
สบายสบา
อ่
อ้าว
ย
า
ว้าว
เกรงเราเกรงเขาไม่เท่ากัน
เองเรากันอ่า
อ่า
แต่ว่าก็ภาพรวมก็รู้สึกว่าแบบพี่คาเมะแบบเขาค่อนข้าง
ครับ
friendly แล้วก็แบบ
อ่า
ใช่ใช่ครับ
เราสอนอะไรก็คือลองทำเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า 亀さん
ดีใจที่แบบได้แบบแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
ครับ
亀さんはとても優しくて、それからまあ交流できていて本当に嬉しいです。
いや、こちらこそ。
เมื่อกี้คือพี่คาเมะเนี่ยคือเขาแบบว่าถ่ายรูปแบบเขาทำติดโบได้ด้วยนะ
โอ้จริงเหรอฮะ
ใช่
ติดโบ
ติดโบ
先ほ ど
You can
記念撮影した時に、
อ่า
ติ๊กโบ โอ้โบโอ้
เก่งเก่งน้ำปิงอยากจะแบบว่าอยากจะสอนท่าอื่นๆให้พี่คาเมะไหมคะ
タイで人気なの？
อ่า
Chicken kiss.
เออ
他に は教えてあげたいことがあるんですよ。
chicken chicken
あ、教えてく ださい。
Chicken kiss.
チキンキス。
อ่า chicken kiss อ่า
He is chicken kiss. Yeah, very popular in Thailand.
yeah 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 chicken kiss
Can you try?
yeah yeah
Yes.
so cute yeah
Kawaii.
yeah
ขอบคุณสำหรับวัฒนธรรมไทย
ลองสอนภาษาไทยคุณคาเมะหน่อยไหมครับว่าแบบไทยโก
明日のファンミーティングでやらせてもらいます。
อ่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนที่คุณคาเมะไปงาน fan meeting เขาเองเนี่ยเดี๋ยวจะเอาท่านี้ไปลองบ้างนะครับ Chicken Kiss นะโอเค
yeah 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 yeah
We use
Popular pose in Thailand
จุ๊บไก่จุ๊บไก่
OK、10 回。
จุ๊บจุ๊บไก่
10回
จุ๊บไก่
ไก่
จุ๊บไก่
จุ๊บ
chicken kiss
ลองสอนคำ
Chicken kiss
ว่าจุ๊บไก่ให้เขาก็ได้ค่ะ
Chicken kiss.
ว่าเป็นท่า
I'm gonna teach you จุ๊บไก่จุ๊บ is kiss.
うん。
yeah
จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
ジュブ。
จุ๊บจุ๊บ
จุบุ
kiss っていう意味です。
It means kiss, kiss.
うん、ジュブ。
Kiss.
จุ๊ บ
And chicken ไก่
Chicken.
ไก่
ไก่
ไก่ว่า
ไก่
chicken.
Chicken.
Chicken ไก่
鶏อืม
จุ๊บไก่
จุ๊บไก่
10回。
When you go to your fan meeting, just tell your fans that, oh, I can do the จุ๊บไก่ for you guys, and you just มั่ว
10回。
And Thai people love it.
OK。
Yeah.
うん。
<laughs>
โอเค
Yes.
Yeah.
かわいい
เออไทย語教えてもらいましょう。มีอยากสอนภาษาไทยอะไรคุณคาเมะบ้างไหมครับ
พี่เก่งเป็นครูภาษาไทย
พี่เก่งเชิญเลยครับ
โอ้
ศัพท์ฮิตเร็ว
เอ่อ one word, one word.
Okay, one word.
โอ้ย
โอ
โอ
โอ้ย
้ย
้ย
โอ้ย
อ่ามันคือ positioning ไหนนะ
Japanese similar. โอ้ย โอ้ยある。
โอ
ของญี่ปุ่นคำนี้ก็มีเหมือนกันโอ้ยโอ้ยมานี่หน่อยอย่างเงี้ย
้
うん。
โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ย
おいおいおい
โอ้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 ยโอ้ย
เออ
โอ้ยเหมือนกันมาก
โอ้ย
อันนี้คือไว้ใช้เวลาแบบ
ไปเรียก
เวลาเราเวลาไหนนะ
ปวดเมื่อยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เวลาแบบ
どういう意味
เวลาเราคุย
うん。
おい。
คุยคุยกับ
通常はおーいって、あーちょっと痛いだという意味なんですけれども、今回はちょっと多分違う。ちょっと聞いてみましょう。うん。
เวลาเราคุยกับแบบน้ำปิงแล้วแบบน้ำปิงพูดไปเรื่อยอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ่า
เราก็จะแบบโอ้ยเนี่ย
อ่า 例えばですね、
เป็นแบบเหมือนติดตลกอะไรแบบเนี้ย
เก่งさんとナンピンさんとお話ししていて、ナンピンさんがもういろんなことを言ってしまって、もうやめとこう、やめておけって、おーいって、
โอ
もういいからっていうようなニュアンスが入ってます。
้ย
おー。
ああ、そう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 。
คือถ้าจะให้ดีคือต้องลากยาวๆมันจะแบบ
うん、おー、だからまあ長く伸ばした方がいいですよ。
โอ้ย
ああ、そうそうそう、そんな感じです。
Thank you.
ทำให้ซังอยากจะสอนภาษาญี่ปุ่น
亀さんもちょっと日本語を二人に教えてあげませんか？
เอาละ
日本語何がいいかな。おいしい。
โออิชิ
โอ้ยชี
おいしい。
โออิชิ
おいしい。タイはおいしいものがいっぱい。おいしい。
ที่ไทยเนี่ยมีของโออิชิเยอะก็คือหมายถึงโออิชิแบบว่าอร่อย มีของอร่อยเยอะ
อ่า
อร่อยอร่อย
นั่นเอง
อร่อยอร่อยโออิชิ
おいしいおいしい。
โออิชิแปลว่าอร่อยนะครับ
おいしい。
他にはありますか？
好きだよ。
好きだよ
好きだよ
うん。
แปลว่าชอบนะ
อ่า
ラカン、ラカン、
แล้วกัน
ラカンクラ。
好きだよ
好きだよ。
好きだよ
好きだよ
でも日本にほら、日本の
好きだよมองต้องมองหน้ากันครับมองหน้ากันนิดหนึ่งมองหน้านิดหนึ่งแล้วก็บอก好きだよ
ファンの方に、
好きだよ
ถูกต้องเลยถูกต้อง
す
好き、
しゅき
no、
สื่อสอเสือ
す
す、
ふ
き、
き
だ、
だ
よ。
よ
ที่ได้เยอะ
好きだよ
好きだよ
แล้วก็พูดติดกันโอเคเลยต้องมองหน้ากันต้องมองหน้านิดนึงแล้วก็พูดนะครับ
So cute.
ประมาณนี้ประมาณนี้
โตเกียว
好きだよ。
ครับ 例えばですね、お二人も来月、日本でのファンミーティング行きますよね。何か、ちょっと簡単な、まあ、日本人のファンのために何か言った方がいいですかね。
うん。うん。好きだよ、好きだよ。
日本語で。
好きだよ。
เพราะฉะนั้นใช้คำนี้แหละตอนไป fan meeting นะครับ
好きだ よ
ที่ญี่ปุ่นนะ
ครับ
เออ好きだよ
みんな、みんな、
みんな
好きだよ。
好きだよ
แปลว่าชอบทุกคนนะ ชอบทุกคนนะอย่างนี้ครับชอบทุกคนนะเออท่องไว้เลยท่องไว้เลยนะครับ
อ่า โอเคฮะ
จริงๆเรามีเพลงที่อยากให้แบบว่าพี่คาเมนไปแบบร้องกับแฟนๆด้วย
อ๋อ
ว้าวเตรียมมาเตรียมมา
เป็นเพลงที่เป็นวัฒนธรรมฟิวชั่นร่วมระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
อ่า อ๋อเหรอครับอ๋อ実はですね、いい曲があるんですよ。
โอ้
ほう。
一緒に、何ですかね、タイと日本語の、まあ、カルチャーが
うん。
ミックスされていて、あるんですよ。ちょっと紹介したい曲があるんです。งั้น
うん。
ใช่
ลองสอนนิดนึงได้ไหมครับ
ก็คือ ท่านี้ครับฮิตในหมู่วัยรุ่น
若者たちの中で人気があります。
คาถานารูโตะอาบูจัมโบอาบูจัมบะคาถานารูโตะอาบูจัมโบอาบูจัมบะ
อุ้ยฮะก็อย่า
คาถา คาถา
หานารูโตะ
นารุโตะ
หมุน
นารุโตะ
อ่ะเออ
หมุน circle
อย่า circle อาบู
ブチャンボ
yeah
จัมโบอาบูจัมบะ
ブチャンボワバ
อย่า
ブチャンボブチャンバ
วะอย่า
カタ
นารูโตะ
นารูโตะอาบูจัมโบอา
ブチャン
อาบูจัมบะ yes
บูจัมบะ อย่า
どういう意味？
Gen Z love it
อ่าจะฟีล
ไทย Gen Z
ナルトは日本のナルトのアニメのナルトですよ。
お、ナルト
โอ้นารูโตะอย่า
ナルトうん。
でも
นารูโตะ
คาถาというのは
カタ
お経とかまあお願いとか、まあそういうですね、まあお願いするときに
カタ、ナルト、ブチャンビ、ブチャンボ、
โต โบ บโบบูยัมบะ
ブチャンビバ、ブチャン
อย่า
อ่า
ボ、ブチャン
โบ
yeah
バ、
บบะอย่
あ
ブチャンボ、ブチャンバ。
า อย่า
เพราะว่าเดี๋ยวเก่งกับน้ำปิงเขาขึ้นเวทีอะค่ะเดี๋ยวเขาจะเต้นเพลงนี้
อ่า
yeah
ได้
ステージの上で多分やると思うんですよ、お二人が。
オッケー。カタ、ナルト、ブチャンバ、
โตบูจัมโบบู
โอ้บูจัมบะ
ブチャンバ、
ยัมบะ
yeah
อย่า
ブチャンボ、ブチャンバ、
บะ
ボバ、ボバ、
โบบะโบบะอย่า
โบ๊ะบะ
ボバ。
จะได้นะโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะโอ้สนุกดี
これ明日ファンミーティングでやれば盛り上がりますか？
เดี๋ยวจะไปลองครับ เดี๋ยวก็ขอลองเลย
โอเค
fan meeting พรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะ
盛り上がる？
อย่า
ขอจำไว้ก่อนเลยนะครับ
Yeah and when you
で、ファ ンの方がシーンってなってしまったら、受けなかったら責任取ってくれますか？
sing this
ถ้าพรุ่งนี้นะ คุณคาเมะไปลองท่านี้แล้วปรากฏทุกคนเงียบกริบรับผิดชอบด้วยนะครับ
もし受けなかったら明日僕に美味しい料理を作りに来てください。
ก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้นี่สมมุติคุณคาเมะไปแล้วแฟนเงียบกริบไม่ตอบรับเลยเลยช่วยมาทำอาหารอร่อยๆคุณคาเมะทานด้วยนะครับ
ได้เล
ได้เลยฮะ
ย แต่จะไปทำให้ที่ญี่ปุ่นนะครับ
日本で作ってあげます。
あ、日本で、あ、OK, welcome, welcome my house.
日 本で作 ってあげます。
OK.
นะ
勝ったナルト、ブーちゃんバー、あ、ブーちゃんボー、ブーちゃんバー。
อ๋อวันเกิดอ๋อวันเกิดวันเกิดอ่ะได้ได้ครับได้ครับ
พี่ยิงก่อนนะครับ
ครับผม
อวยพรวันเกิด
ก็
เกิดวันที่23ครับ
วันที่3นี้นะครับก็ ขอให้มีความสุขมากๆครับผมแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับแล้วก็ พี่ๆคนไทยแบบ รัก พี่แบบไปเรื่อยๆเลยครับ
まあ、再来週23日お誕生日なので、本当にもう一度、おめでとうございます。それから、幸せであること、健康であること、それからお金持ちにもなる、
お、
それから、引き続きずっといつまでもタイファンたちが亀さんのことを愛するようにしてほしい、願ってます。
はい。
อย่า
か、
ขอบคุณครับ
まあでもまた、
ปิงครับ
ครับก็ขอให้พี่คาเมะนะครับมีความสุขมากๆนะครับได้ข่าวว่าแบบรักเมืองไทยมากก็ขอให้อายุมากขึ้นก็ขอให้มีเวลาได้แบบว่าพักผ่อนได้มาเที่ยวเมืองไทยบ่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญขอให้แฟนๆไทยแบบ ยิ่งรักมากขึ้นมากขึ้นไปทุกๆวันนะครับหวังว่าจะได้เจอกันที่ญี่ปุ่น
まあ、亀さんは、まあ、年取っても、まあ、ちょっと時間を作るように、まあ、タイでもリラックスできるように、それから、タイのファンたちが、まあ、亀のことをもっともっと愛しているように願ってます。
はい。
日本でも会いましょ
สาธุ
う。うん、สาธุสาธุสาธุっていうのが、
สาธุ
あー
สา
สาหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
本当に有名になる、本当に
さ
なるようにっていう。สาธุ
また、
仏教の言葉です。
うん。
คาเมซังและจริงๆคือเดือนนี้ค่ะมีวันเกิดน้องน้ำปิงด้วยวันที่17
あ、実はですね、ナンピンさんのお誕生日が17日、17 ですよ。
おー、近い、close。
Yes
あ、February.
February boy February boy
Yeah.
เดือนนี้เลยใช่ไหมครับเดือนนี้เลย อ๋อ 同じ1 月の17日です。
February boy. うん。近い。
まあちょっと簡単になんかお祝いのメッセージ
あ、
なんでも。
あの、体に気をつけて、たくさんね、応援してくださる方たちに幸せを、一緒に幸せにね、素敵な時間を過ごしてください。
ก็ขอให้รักษาสุขภาพสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับแฟนๆหมายถึงว่าผู้ที่สนับสนุนต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขร่วมกันมากขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับสาธุ
สาธ
โอเค
ุ
โอเคค่ะ ฮะโอเคแล้ว
ดีดีครับ
ใช่ใช่
ได้ครับได้ครับโอเค
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy
Dear Nati.
Happy birthday to you and Kame.
カメさん、カメ。
ありがとうございます。
ありがとうございます。